พี่คุยค่ะเปิด13 Studio ค่ะเป็นยังไงบ้างคะวันนี้
ก็ตื่นเต้นครับแล้วก็ได้ผลตอบรับที่ดีครับจากผู้ชมแล้วก็สื่อมวลชนต้องขอบคุณแรงๆกันอีกรอบนะครับเพราะว่าเป็นค่ายครั้งแรกของผมด้วยครับเรารู้สึกว่าเป็นมีการตอบรับที่ดีอะครับก็ขอบคุณมากครับ
ค่ะ บรรยากาศเมื่อสักครู่เองเกินคาดไหมคะ
เกินคาดครับคือฮามากครับก็ขอบคุณเราแฟนคลับผู้ชมแล้วก็ ทุกคนที่มาให้กำลังใจครับทีมนักแสดงด้วยครับที่เป็นขุมพลังอันดีอะครับ
ค่ะพูดถึงการเปิด13 Studio ค่ะเหตุผลค่ะเปิดจากอะไรครับพี่
จริงๆเปิดจากที่ผมไปคุยกับเฮียจุ้ยครับแล้วเฮียจุ้ยก็คุยไปคุยมาบอก คุยอยากทำอะไรผมบอกผมอยากเปิดค่ายหนังบอกงั้นเปิดกันคือง่ายมากเลยครับง่ายจนผมงงอะครับ
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะเหตุตัวเองนะคะทำไมถึงไว้วางใจพี่คุยเองในการเปิดสตูดิโอภาพยนตร์
เพราะคุณคุ้ยเขามีผลงาน
ค่ะ
เรื่องธี่หยด แล้วก็อัธยาศัยดีแล้วก็เป็นคนใจเย็น
ค่ะ
แล้วคุยง่ายเข้าใจง่าย
อืม
แล้วผมก็ถามเขาว่าอยากเป็น CEO ไหม
ค่ะ
เพราะผมก็พักหลังก็งานก็ทำน้อยลง
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีใครมานำหน้าให้
อืม
ก็เลยบอกคุณคุ้ยช่วยนำหน่อย
ค่ะ
เพราะผมก็ ช่วงหลังก็ค่อยๆถอยลง
ค่ะ
คุณคุ้ยก็รับปากบอกว่าเขาจะเป็น CEO ให้
อืม
แล้วทุกอย่างคุณจะสั่งอะไรคุณทำไปเลย
ค่ะ
วันที่ผมก็เพิ่งมาเห็นเนี่ยเหมือนกับคุณนะผมไม่ค่อยให้เห็นอะไร
อือฮะ ค่ะ
คุณคุ้ยสั่งอย่างเดียวทำได้ทำเลยผมตามสบาย
อือฮะ ค่ะ
เต็มที่
อยากให้เขารีเลยไหมคะกับพระนครฟิล์มเองหรือว่ายังไงครับพี่
คนพิมพ์ไม่มีแล้วจบละ
อืม
จบไปแล้ว
ค่ะ
เพราะคุณเริ่มต้นใหม่เป็นบริษัทใหม่
ก็คือเป็นอันนี้เลย
ทั้งทีมงานใหม่หมดเลยไม่มีของเก่าหมดเลยแม้แต่คนเดียว
เออ ค่ะ
แล้วผมก็ไม่ได้ไปยุ่งอะไรมาก
อะฮะ
เพียงแต่เราก็เป็นนายทุน
ค่ะ
แล้วคอยหาเรื่องจัดจำหน่ายที่เหลือคุณคุ้ยเป็นตัดสินใจทั้งหมด
อืม
100%
ค่ะ
เพราะ
อืม
ผมก็ไม่รู้ว่าคุณคุ้ยประชุมยังไงหนังเรื่องไหนเป็นแบบไหน
ค่ะ ค่ะ
ตามสบายเลยก็สั่งอะไรมาผมตามหมด
ค่ะ ได้เห็น7เรื่องวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีใจมากเลยแปลกใจมากเลยเป็นแนวใหม่เหมือนกับยุคใหม่ซึ่งจะมาเปลี่ยนแปลงวงการหนังไทยทั้งหมดในความรู้สึกของผม
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าที่ผ่านๆมาเดิมๆไม่ว่าพระนครฟิล์มหรือบริษัทอื่นก็แล้วแต่ก็ยังวนเวียนอยู่ ในสิ่งเหล่านั้นวันนี้ผมเห็นมีแปลกใหม่มีหนังแบบมีดารามีเกม
ค่ะ อืม
มีผีมีสแควร์โลอะไรของเขาก็ไม่รู้
ค่ะ อะฮะ
วันนี้ผมเซอร์ไพรส์มากเลยเขาเลยบอกปิดเอาไว้เดี๋ยวไปดูวันงาน
อื มๆๆอะฮะ ใครจะไปคิดว่าหนังผีสามารถทำได้ขนาดนี้
ก็คิดไม่ถึงว่ารู้สึกมันก็หลากหลาย
อือฮึ อืม
แล้วก็ดีมากแล้วนักแสดงคุณคุยเลือกมาก็แต่ละคนก็ทั้งสวยทั้งหล่อ
ค่ะ ค่ะ อะฮะ อืมอะไรนี่คือนักแสดงเรื่องแรกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะแนะนำหน่อยค่ะพี่กุ้ยค่ะ
เราเริ่มเลยนะครับ เราเอาผู้ชายก่อนนะจะได้รีบจบนะ พี่แบงค์ครับ
อ่ะ
ค่ะ
ได้ครับผม ก็เรื่องนี้ชื่อเรื่องว่า Attack วิญญาณ 13 ครับ
ต่อไปนะครับน้องแววครับ
ค่ะ
ค่ะ UL ค่ะ ก็ ฝากหนังด้วยนะคะ
จริงๆ UL ผมเจอจากใน IG ครับน้องเป็นดาราจากจักรวงศ์
ค่ะ เออ
แล้วผมรู้สึกว่าน้องมีความสามารถครับเลยรู้สึกว่ามันเป็นอีก
ค่ะ
character หนึ่งที่น่าสนใจอะครับก็เลยทาบทามน้องมาแสดง
อ่าฮะ
น้องสตางค์
สวัสดีค่ะ สตังค่ะ ก็ขอฝากเพลงประกอบภาพยนตร์ด้วยนะคะ ชื่อเพลงว่าแค่เธอยังมีลมหายใจ
อ่า
น้องสตางค์มา cast เรื่องนี้ครับแล้วก่อนที่น้องกำลังจะออกจากห้องไปน้องบอกหนูเล่นเป็นต้นไม้ก็ได้ค่ะผมก็เลยแบบ
พี่ให้หนูเป็นก้อนหินหนูก็เป็นได้ค่ะ
ใช่ครับเห็นความตั้งใจก็เลยอ่ะมาแสดงเถอะ
อ่ะค่ะลูกลิลลี่ลูก
ลิลลี่ครับ
อืม
ครับเขาบอกว่าถ้าทำกับงานกับลิลลี่ได้เราจะฝึกความอดทนไปอีก step หนึ่งซึ่งผมรู้สึกว่าผมผ่านพ้นตรงนั้นแล้วอะครับ
อ่า
ครับ
<laughs> อาอายค่ะ
น้องอาอาครับ
สวัสดีค่ะอาอายค่ะอายโฟอีฟค่ะ
น้องอาอายคือผมเคยทำงานร่วมกับน้องแล้วก็บทเรื่องนี้เป็นบทที่เป็นสาวที่มีความแซ่บและแรงมากแล้วก็
ค่ะ
ตอนแรกก็หนักใจว่าอาอายจะพูดคำหยาบได้ไหมแต่ว่าถ้าใครได้ดู teaser นี่ก็พูดคำว่าสัตว์ได้อย่างเหมือนฝึกมาจากบ้านเลยนะครับ
ค่ะ
ก็เลยได้น้องอาอายนะครับ
ค่ะ ค่ะน้องสุดท้ายค่ะ
น้องเพิร์ธครับ น้องเพิร์ธนี่ surprise shot มากนะครับเพราะว่า
อืม
จริงๆแล้วการที่เราติดต่อนักแสดงช่องวันมา แสดงหนังเนี่ยไม่ใช่เล่นๆเลยนะต้อง ฝ่ามรสุมฝ่านู่นฝ่านี่แต่ขอบคุณน้องเพิร์ธและคุณแม่ครับที่ เดินไปถีบประตูห้องผู้บริหารอย่างพี่ป้อนเลยใช่ไหมแล้วพูดว่า
อ่า
จะเล่นครับผม ครับผม
ให้พี่คุยเป็นตัวแทนฝากภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วก็ฝากค่าย13 สตูดิโอด้วยค่ะ
โอเคครับภาพยนตร์ Attack 13 นะครับเป็นภาพยนตร์วัยรุ่นนะครับเป็นแนวสยองขวัญ horror ที่รับรองว่าเราอัดความตื่นเต้นและความคือเรามานั่งรถไฟเหาะในบ้านสยองขวัญในบ้านผีสิงเรื่องนี้ไม่แปลกนะครับแล้วก็แนะนำอยากให้เข้าห้องน้ำก่อนดูเรื่องนี้เราทุกคนตั้งใจแล้วก็ดูเดือดเผ็ดมันแน่แล้วคุณจะได้เห็น
ค่ะ
character ที่แปลกใหม่นะครับก็มันเป็นหนึ่งในโปรเจกต์ที่นำร่องของ13นะครับเราอยากให้เห็น character บริษัทเราเป็นยังไง โปรดดูเรื่องนี้ครับคุณจะได้เห็น character เราครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ